เราแค่มองท้องฟ้าด้วยกัน ไฟดำที่ฟ้าเปิดชา คำว่าเธอ ฉันจะรักให้มากสักหนึ่งคน ลมที่พัดปลายคงเป็นเสียใจ โอ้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  วันเกิดไม่อยากให้ใคร Happy Birthday คนที่เกิดในช่วงนี้เลยนะครับมาเซอร์ไพรส์ ได้เหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอแต่ไม่อีกแล้ว ไม่มีปีไหนที่เธอจะเจอ ให้ไปร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังอีกแล้ว และเธอ และวันสำคัญ
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 อืม
จะตามไปจนได้เจอว่าเขาไป เป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั้นที่เธอคิดฝันในใจ เลยอยากให้กลับไป ก่อนจะเอาเธอคิดฝันในใจ เลยอยากให้กลับไป ก่อนจะเอาไว้ทำอะไรที่ฉันทำไม่ได้ Oh yeah และลองอภัยให้เธอได้ไหมฉันนั้นทนไม่ไหวเมื่อเธอรอ
เดี๋ยวเดินไปดูห้องน้ำกันครับ ว่าห้องน้ำเป็นไงบ้าง มายังไม่ได้เข้าเลย นี่นะครับห้องน้ำ
รักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี
ฝนตกปล่อยๆ
คนที่
ฟังเพลงแล้วก็มีไก่ฉีกครับ
ที่เข้ามา ฉัน ฉันจะยืนที่ตรงนั้น
กินข้าวครับ กินข้าวท่ามกลางสายฝน
เธอยังเหมือนเดิม เก็บกระเป๋าไม่ต้องเยอะ มีแค่เงินในมือผ่านดันดี
ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็สนุกครับ เป็นคอนเสิร์ตที่สนุก คือ จะบอกว่าฝนตกหยุดไม่หนักนะครับตกปล่อยๆหยุดไม่หนักแล้วก็ เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นกันเองสบายๆดีครับ แล้วก็ เอ่อเพื่อนๆที่มาก็น่ารักนะ ก็เป็นกันเองครับ ก็ รู้สึกว่า อาจจะสั้นไปแต่ ในความรู้สึกผมว่ามันมัน เอ่อรู้สึกสนุกดีแล้วก็รู้สึกสบายดี สบายแบบสบายแบบกินสบายๆอะครับ ก็วันนี้พักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูไปไหนกันต่อ ก็ยังอยู่อีกเที่ยวอีกหนึ่งวันครับ แล้ว หาทริปไปดีกว่าพรุ่งนี้เราไปไหนกันดี ขอพักผ่อนกันครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย
มีใจ และความรัก Yeah, yeah. Hell no. ผ่านสะพานไปตามเส้นทาง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ไม่มีหนึ่งก็ยัง
ตอนนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวันนะครับ ที่ยังอยู่เขาใหญ่นะ ก็ผมมาปากช่องนะครับ ที่มาปากช่องมาวัดเขาวันชัย นวรัตน์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า ข้างบนนี้ สวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สงบดีเงียบด้วย แล้วก็เย็นมากครับ ไปครับ
เดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นกับครอบครัวและเพื่อนร่วมทางเราก็มีความสุขได้เสมอและโลกที่ว่างอยู่แค่มีใจและความเรา ทอดจบ ไม่ต้องมีอะไรรู้รา แค่เดินทางไปด้วยกัน เราจะมีความสุขไม่ต้องพึ่งเส้นทางที่เราผ่าน ที่ฉันลองดู บนเส้นทางนี้ ต้องต้องแบงแบบก็พาเราทำ
ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ วิวสวยนะ แล้วก็ลมเย็นนะครับ คือที่ตัว ที่ตรงนี้เนี่ยสวยมากนะครับ ด้านล่างก็จะมีองค์ หลวงปู่ชานะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีพระพุทธนะครับ นี่ครับ
ต้องมีอะไรรู้
ที่จะบอกเลยว่าสวยครับ
เดินทางไปด้วยกัน
ก็ถ้าใครอยากจะเพื่อนๆอยากจะแบบหาที่นั่งสงบสงบสบายๆนะฮะ ก็ที่นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งที่ครับ มีสระน้ำด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าที่เข้ามาเห็นเขียนว่าเป็น เป็นวัดหนึ่งสาขานะครับ ของวัดหนองป่าพงนะ ไม่แน่ใจว่าวัดหนองป่าพงนี้ใช่ที่อุบลหรือเปล่า เพราะว่า ผมเคยไป นะครับ ที่วัดหนองป่าพงที่อุบลนะครับ จังหวัดอุบลนะ ก็ บอกเลยว่าไปบ่อยนะครับ ก็ นับถือ กัมพูชานะครับเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ ก็เดี๋ยวจากตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปหาอะไรหาอะไรทานกันที่ ปากช่องครับ เดี๋ยวไปดูร้านเด็ดๆกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวในเขาใหญ่กันครับ วันนี้ก็เที่ยวรอบๆเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะขึ้นไปบนเขาใหญ่นะครับ ไปกันครับผม ไปดูว่าวันนี้เราไปทานอะไรกันครับ ไปครับ
สุขใจ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเวลา
เพื่อนๆดูครับวิวสวยมากครับ นะ วิวสวย น่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ แต่วิวสวยจริงๆ มีน้องนกยุงด้วย นะ ตรงนั้น เดินไปแล้วครับ สงสัยผมมารบกวนที่เขา ไปครับ เราไปกันต่อ
Yeah, yeah. Hell no. ผ่านสะพานไปตามเส้นทาง ที่เต็มไป
มื้อเที่ยงครับวันนี้ ก็มาจากกินอาหารตามสั่งนะ ผมมาแถวสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟปากช่องนะ วันนี้ก็มา นี่ครับ ร้านครัวเจ๊เจี๊ยบครับ ก็สั่งไปแล้วนะครับสองเมนูเดี๋ยวไปดูว่าผมสั่งอะไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ
สุขใจ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเวลาที่ใช่เรา
มาแล้วครับเพื่อนๆจานแรก หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับไข่ดาว แต่ทีเด็ดอันนี้เลย ขอลองเลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาทานร้านนี้นะ ไม่เคยมา พอดีขี่รถผ่านครับ
One.
จานนี้ก่อนครับผัดไทยกุ้งครับ รอแป๊บนะขอจัดจานนี้ก่อน ไปครับ จานสองผัดไทยนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆเลยว่า คือถ้าใครเคยกินผัดไทยที่ ใส่ใบตองนะเป็นถ้วยเป็นถ้วยใบตองนะ รสชาติอย่างนั้นเลย อร่อยจริงครับ คือชอบมากแล้วก็ ข้าวพริกแกงแล้วก็เรียบร้อยนะฮะกับน้ำจิ้ม เด็ดมากครับ ก็เผื่อใครมานะครับฝากอีกหนึ่งร้านนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ กินข้าวแล้วต้องไปกินของหวานครับ เดี๋ยวไปดูว่ากินขนมร้านไหนไปครับ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ นี่ข้าวต้มมัดขนมใส่ไส้ ขนมมัด ก็เดินไม่ไกลครับ จากร้านทานข้าวเสร็จก็เดินมาซื้อขนมขนมไทยอร่อยนะครับ ต้องมาลองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับไปครับ วันนี้มีเสบียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พ่อด้วยครับผม ก็ อยากกินชากินชากันดีกว่ามัทฉะแล้วก็เดี๋ยวเลยไปไหว้พ่อกันครับไปครับ
เดินว่า เก็บกระเป๋าไม่ต้องเยอะ มีแค่เงินในมือผ่านดันดี แต่ใจมันไปด้วยความฝัน ออกเดินทางไปให้ไกลแค่ไหน ขี่รถไฟแล้วนานยังสบาย ผ่านที่นานๆกับภูเขา เจ้าเป็นคนที่ยิ้มงามมิตรภาพมงที่ไม่เคยพบมาก่อน ไม่ต้องรู้รักแค่ใจเราก็ยังมีค่า พาไปกับครอบครัวสุขใจ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเวลา